W คลิก
อืมป้าตามมาป้า
อะไรวะ
ตามมายาวๆมันมี quest ให้ทำด้วยไม่ต้องทำก็ได้มั้ง
ไงต่อพี่
quest แบบเริ่มต้นนี่
อันอันนี้นี่คืออะไรอ๋อโคมไฟ
ป้าตาม
<coughs>
อืม
ทำไมมึงมีเสื้อผ้าไว้ทำไมกูไม่มีอ่ะ
คราฟเนี่ย
เอาเลยครับง่ายจังอ่ะ
พี่อะไรพี่
มันชื่อพรายอะไรพรายมอล
ขยะ
ใช้อะไรมั้งวะ
มีอะไรวะ
ใช้หญ้าห้าแล้วก็ต้นไม้ห้า
ย่าเก็บไงวะปล่อย
นี่หญ้าต่อยกัน
เอาค้างเฮียอะไรเนี่ย
กำลังคราฟอยู่ว่า
ค่าอะไร นู่นไงของอ่ะกดชิปชิปแล้วก็คลิกขวาเก็บของ
เอาป้าป้า <coughs> เชื่อ
อ๋อ
มันกดมันกด
คลิกคลิกแล้วก็
ไอ้อันนี้ยังไงวะ
W คลิกแล้วก็ W ไปเดี๋ยวไปสมทบกับพี่ท็อปก่อน
เอ
อันรถเฮียอะไรเนี่ย
เพราะพี่ท็อปอยู่ตรงเมืองไงเราต้องไป
อืม
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรอะพี่อะไรอะ
แจ็คออก ผีผี
<laughs> แต่กูว่าโจรเลยไม่รู้จะโจรไหนจะแจ็ค
แป๊บนึงนะกูคราฟให้คราฟของให้แป๊บนึง
อันนี้อะไรหิน
อ่ะแจ็คเก็บที่พื้น
กูลืมด้วยเดี๋ยวเฮียกูเล่นไม่เป็นละ
ไป
เวลาคาบมันคาบไงพี่
กดแท็บกดแท็บครับ
อ๋ออ๋อ
มันหนึ่งป้า
ตีมันพี่ตีมัน
ป้า
เฮ้ย
ไอ้แจ็คแจ็คข้างหลังข้างหลังมึงขึ้นมา
กูยังไม่เห็นชื่อ
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
อีท็อปในแมปเลยวะ
เออ
ยืนยืนยืนแล้วไอ้นี่นะ
ไอ้โคตรแม่น
ถ้าเราไม่เห็นผิด
เออเออ
เออไป
มีอะไรให้มันเนี่ยซอมบี้เนี่ย
ไม่มีในบ้านมันมีของอยู่เก็บของในบ้านก่อนมีกูมีอาหารอยู่ในตู้อย่างเงี้ยพวกตู้พวกอะไรมีของอยู่อะเก็บเลยนะ
เนี่ยตรงไปทิศนี้เลยป้าเดี๋ยวก็
พี่มองไปไหนเนี่ย
นี่ไงตู้ยังอยู่ข้างบนหัวมึงเนี่ย
ไม่มึงมึงต้องกด
ไปเละ
<coughs> อยู่ในตี้จะไม่เห็นนะต้องกดอาจจะต้องกด Alliance ทั้งคู่ด้วยมั้งป้าป้ากด Alliance ที่ท็อปเลย
เออกดอย่างที่รัก
ตรงไหนอ่ะ
ตรง M อ่ะมันจะมีสอง
กดอันที่สอง
นี่อะไรวะเนี่ย
อ่ะไอ้แจ็คกดแท็บเหมือนเดิมแล้วก็กดอันที่สองอ่ะที่มีรูปคนอ่ะมึงส่งจดหมายไปเลย
เห็นยังป้ามันจะมีปาร์ตี้กับไออะไรอ่ะต้องกดอะไรด้วย
ส่งจดหมายพวกนี้เหรอ
อืม อืม
ในหม้อนี้มีอะไรอะ
อ๋อเห็นแล้ว
อะไรเนี่ย
อืม
กระดองเต่าเหรอเนี่ย
น้องเต่าที่อะไร
เอา
ทีนี่เออนั่นแหละช่วยกัน
พูดถึงเมืองมันก็เมือง
อุ้ยเหี้ยมันลงเนินแล้วแม่งวิ่งแบบเหมือนน่าจะทิ่ม
แค่ป้าไม่ว่ายไป
อืมอะไรเนี่ย
ไปแจ็คไป
แค่ผีมันตีแรงก็คือกูตีเดินหน้ากูมึนเลยไป
เออตีแรง
นี่ปกตินะไม่ได้มีอะไรพิเศษ
ตีแรงอย่างนี้กูแต่กูเหลือห้าสิบเนี่ย
เก็บหินได้แล้วแจ็ค
อะไรนะ
เก็บเนี่ยนะหินหินตามพื้นนะเก็บเลยนะถ้าเจออะเอาไปทำของ
ไม่เหี้ยอะไรก็สำคัญมันแหละตอนนี้ไม่มีอะไรอะ
ไอ้ป้า
เอาว่าใครตัดต้นไม้ไว้วะ
นี่ไงถึงเมือง เมืองเดียวกันแล้วมั้งแต่เราอยู่ไอ้นี่เมืองไม่ใช่
อยู่ท้ายเมืองใช่ไหม
เออ
ไปไปทางทิศอีนะไอ้ไอ้แจ็ค
หาร้านค้าอยู่ใกล้ๆร้านค้าเหมือนเดิม
โอ้ยเหี้ยสองสองสองดาวว่ะสองหัวว่ะ
อ่านทิศอี
เดี๋ยวค่อยก็ได้ค่อยหา
เอเหรอ
เอาเสื้อเปล่ากูมีเสื้อเอาปะ
เอาเอาสิ
สักครู่
แล้วทำไมพี่ไม่ใส่
กูใส่แล้วนี่ไงเห็นปะ
ไหนวะ
อ้าวเก็บเก็บ
เอ้า ไหนพี่
ว้ายโอ้เอ้ยกูนึกว่าไอ้เวทไอ้เหี้ยเวทมันอยู่ไหนวะ
เอามึงไปไหนแล้ววะ
ไอ้เหี้ยมึงตีกูกูนึกว่ามึง
กูแต่กูเดินตามไปกูเฉยๆเออกูเห็นมาแล้วกูเห็นมาแล้วอ่ะ
อืม <coughs>
ไอ้แจ็คไอ้แจ็คหลังอันนี้เอาไว้ตีตีผีเป็นเป็นกระบองจะตีแล้วสตัน
ไม่เชื่อ
ไปตามข้าพเจ้ามา
หาร้านค้าในเมือง จะได้สบาย
อ่ะไหนเสื้อ
ป้าช้าจัง
เก็บของ
หืม
ไหนเสื้อ
ไปไหนนะมาดิมาใกล้ๆกู
อ่ะอยู่ไหนแล้ววะ
นี่ไงมึงไม่เห็นตอนเนี้ยมึงไม่ได้กดไอ้นี่กูอะ
เอา
กดเออ
นี่ร้านค้าเจอแล้ว
อ่ะ
<coughs>
มีร้านค้าใช่ไหมวะใช่
ใส่ยังไงเนี่ย
กดคลิกคลิกที่มันแล้วก็อ่าไอ้นี่กด W มั้ง
นี่เหรอ
ไหนดูดิ
เก็บก่อน
เออใส่ยัง
เอา
อ้าวมึงจะโยนทิ้งทำไมอะ
ร้านอะไรวะไอ้เหี้ยร้านขายกับข้าวไอ้เหี้ย
กดที่นิ่งกดที่นิ่งแล้วก็กดอันบนสุดอันบนสุด W อ่ะ
ใช่ไหม
ไม่มีตังค์ไอ้เหี้ย
เนี่ย
ไปเหี้ย
แต่ยัง
อ๋อเนี่ยเหรอ
เออนั่นแหละ
มี quest ด้วยวะ
เออไปไปเถอะ
ทำไมผมหน้าเหมือนพี่เลยวะ
เออมึง
พามไปไหนเนี่ย
อืมพี่รักก็อยู่ใกล้ๆเนี่ยร้านค้า <coughs>
ไปหาไอ้นี่ไง ไอเวท ปั๊ม
ตังไปทำอะไรได้เนี่ย
เอาไปซื้อของได้ ไอ้พวกที่เป็นหนังสืออะกดกดแล้วก็กด E นะมันจะเป็นแบบ skill
อืม <coughs> ไปหาพี่ท็อปป้าป้าไปน่าจะง่ายกว่าเพราะเขาอยู่นี่
อืมร้านไฟ
อันเนี้ยเหรอ
เออ กูครับอาวุธก่อน
ที่เป็นหนังสืออะไรเงี้ยมันกดเรียนได้เลย
เนี่ยแต่แม่งไม่ค่อยดีเลยเนี่ย เปลี่ยนหาบ้านใหม่เลย ใหม่ปะ ว่าต้องอยู่กับตัวอาวุธว่ะแม่งอันนี้แม่งใกล้ไอ้นี่ ใกล้ตัวที่เป็นตัวตัว ขายข้าว ก็เลย
อ้าว
ฉัน ชอบเธอ
นี่ไงไฟ
คุณลุงไง ไม่ใช่มันตัวผู้หญิงเหมือนกันแต่ว่าดูกูดิกูเท่คนเดียวอะ
เออ
เฮ้ย อย่าภัยสังคม
มึงอะไรใครของตัวเฮียอะไรเนี่ย
คิดก็แชทไง ตัวนั้นเมืองไปเมืองดีกว่าพี่ท็อปปะ
โอ้ยขยันว่ะ
ไปทางไหนอะ
มึงมาจากเมืองไหนอะเที่ยแมปมันไม่เหมือนเดิม
ช่วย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 
ขึ้นข้างบนปะ
มึงไปดิหาเมืองอะหาเมืองอยู่อะ
เออ
กูปรับอ่า ปักมูลเจ็ดวันด้วย
อืม
เจ็บแม่ เอาอะไรไปสู้มันนะ
เอ้าก็ Seven Days to Die ไงก็ตามเกมไหม เอาไอ้แจ็คไปสู้ก็ได้ไม่เป็นไร
ไอ้แจ็คโอเค นึกว่าหลง
เข้าสนามหมายเลขหนึ่งแจ็ค
มึงอะไรเบ้าสนาม เดินนำหน้าไปตายเด้อเสียขำ
ไม่ใช่มึงไอ้แจ็ค
ซากหมาเว้ย ใคร
เพื่อนมึงไอ้แจ็คคุยกับมัน
ใครกินหมาวะไอเวทนั่นแน่
เนี่ยแจ็คมึงเสพไปหน่อยแจ็คเอ้ย
ข้างล่างหมดมีเมืองเลยปะ
เฮ้ยทำไมผมวิ่งไม่ไหวแล้ววะ
<coughs> ไปสังคมไง
น่าจะเหมืองป่ะตรงเนี้ย
แต่รีบ อืมแต่รีบตายด้วยสร้างเตียง save
<coughs> น่าจะเป็นแค่ตึกนะคุณ
ตายเดี๋ยวค่อยเก็บ ฮะยึดสักตึกไหมวันเนี้ย
โอ้สามสามหัว
มีอะไรไหมเนี่ยข้างในเนี่ย
เข้าเหรอ
คือเมืองมันเล็กจังวะ เหมือนแฟลตมังกรเลย
แจ็คเดี๋ยวตายโหงหรอก เออ
แจ็คระวังแจ็คสามหัวนะ
มันไม่ใช่เมืองเว้ยมันเป็นเหมือนที่อยู่กลางป่าป่ะมันนิดเดียวเอง
เป็นดันเจียน
เออกูว่า
อืม
เออ
ไอ้เหี้ยพี่ลุงพี่ลุงพี่ลุงยามไอ้เหี้ย ลุงยามก็เดินไปแล้วเด้อ
มา มันอยู่ชั้นสองแน่ๆ
ไอ้เหี้ยไอ้แจ็คขึ้นว่ะที่รัก
มาพี่มันมาแล้ว
เออมันก็พูดอย่างนี้แจ็ค
ลงมา ลงมา
ปากเขาให้ปากเขาให้บากเขาให้
เอ้ยพี่ลุงยาม
บากเออ
เนี่ยทางนี้มีบันไดอ่ะ อุ้ยมีประตูเอ้าไอ้เหี้ยลุงลุงเขาข้ามประตูมา
มันล็อกมันล็อกป้ามาไม่ได้
มันมาได้ค่ะตอนแรกมันอยู่ฝั่งนู้นมันปีนรั้วมาเนาะ
เอ อ
ป้าเขาหลอน
พี่ลุงอ่ะพี่ลุงอ่ะถึงดูพี่ลุงปีน
ยิงมันพี่ยิงมันเออ
นู้นตอนแรกมันอยู่ถนนที่กูเจอมันนะมันปีนรั้วมา
มันจะขึ้นไปหาพี่ท็อปอะดิ
เออเฮ้ยมันโดดขึ้นไปแล้วแต่ตรงนี้มีบันไดอะเราขึ้นไปอยู่ตึกนี้ได้นะ
อืม แค่ว่าเมืองเล็กแต่อยากได้เมืองใหญ่กว่านี้อะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยโดนลวดหนามเหี้ย
ตอนนี้ไงแจ็คมีบันไดนี่ ขึ้นดาดฟ้าได้เนี่ย
ที่รักแต่พี่ลุงเขาขึ้นเข้าตึกมาแล้วนะ
ไหนบันได
แต่ตรงนี้มันปิดอยู่
ลิฟต์เขาเรียกลิฟต์พี่
ไหนรีบมึงไว้แจ็ค
อ๋อนี่บันได
มึงเสพก่อนซื้อปะเนี่ย
อันนี้อันนี้อะไรเนี่ยซอมบี้หรือคนเนี่ย
เดี๋ยว <laughs> ล่าสุดเนี่ยเขาไม่อยากคนไม่ออกเลยเหี้ย
นั่งอยู่เนี่ยพี่ท็อปใครวะ
ไอ้เหี้ยลุงผ
ตายแล้วซอมบี้ศพี
อ๋อมันตายเลยทำไมมันส่ายหัวลักแรกลักแรกลักแรก
<laughs> เฮ้ยแจ็คมึงเขาเห็นปกติไอ้แจ็คมึงเสพปะเนี่ย
อ๋อจริง
เนี่ยต้อง ต้องลงไปลงเหรอ
<coughs> ลงให้เคลียร์ให้หมดก็ได้สามดาวไม่ได้ยากมาก
โอ้ยโอ้ย
มั้ง
อะไรเนี่ย
อุ้ยอุ้ยเหี้ยตก มันฟังว้าว
นี่เสียงอยู่ในนี้เนี่ย
เฮ้ย
เอ้าเหี้ยเต็มเลย
บอก บอกเอ้ยเฮีย อุ้ย
เหลือเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง โอเคธนูธนู
เห็นมีอะไรเลย
มีมีหม้อด้วยโอเคได้หม้อได้ตะแกรงแล้วนะ พี่เอ้ยพี่อ้วน
อุ้ยตาย
ใช่เหรอ
ยังเห็นเขียวเขียว
ป้าเขาหลอก
เฮ้ยอ้วนพี่อิง
ยิงอยู่ยิงอยู่
ปาก ปาก
เฮียมันระเบิดระเบิดระเบิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ๊ะ
ตายเหรอ
ไม่มีใครตายเลือดไหลก็ละ
ไอ้ไอ้แจ็คอะ
นี่คืออะไรก้อนเนื้อเหรอเนี่ย
ไม่ตาย
แจ็คหลังแจ็ค
เออเฮ้ย เอากูตกใจเฮียเวทว่ะ หน้าไม่ต่างจากซอมบี้เลยเฮีย เออ กูตาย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 
เราจะอยู่ตึกนี้ก่อนได้ <coughs> เพราะว่าตรงนั้นขึ้นได้นะ
เชื่อหลังนะ เชื่อหลัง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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายโหง อุ้ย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 ตายตายตายแบบนี้ตายตายตายไม่เอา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 เหี้ยยาก็มีอันเดียว
อืม
อ่ะตายตายตอนนี้ตาย
ยาหมดแล้ว
ต้องหากูว่าถ้าจะอยู่หาเมืองใหญ่อยู่ดีกว่าเกมนี้แต่จะไปเมืองใหญ่กว่ากูว่า
<coughs> ไปดิ
เฮ้ยกูหล่นเจ็บแม่ ไม่มียาเลยอ่า เนี่ยนิ่ง
ไป อันนี้อะไรอะ
อุ้ยกูได้แล้ว
เฮ้ยเฮียทุบผิด
เอาตึกนี้ลงได้นะไม่ใครลงไปยังไม่เห็นตึกเหรอ
เฮ้ยพี่ พี่ผมจะตาย
เออถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวกูเล่นเอง
<coughs>
ลนไปเคลียร์
อืม ลอยตูด
จะได้
มาอีกแล้วพี่ เฮ้ยผัก เฮ้ยมาจากไหนเนี่ย พี่ข้างหลัง
เออ ประเด็นแรงกูหมดอยู่ คลิกขวาคลิกขวาคลิกขวาตีที่หัวมัน อืม เออต้องออกแล้วว่ะออกดิแจ็ค
อะไร
เซ็กซี่ พันแผลกัน
แล้วมันคาดยาอะไรได้ปะเนี่ย
ขับได้ออกมาก่อนออกมาก่อนไม่ไหวไม่ไหว ผีมันนี่นี่ หรือมันจะเอาอ่ะ
อ๋ออะไรผมออกมาแล้ว
<laughs>
ออกมาดิจะออกก็ออกไอ้เหี้ย
เอาเออพี่ดันผมไว้ทำไมเนี่ย ได้ได้ปิดประตูได้ปะ โอ้ประตู
ไปไปหาเมืองครับเดี๋ยวกูเคลียร์ห้องสุดท้ายเสร็จละเดี๋ยวมา
อย่าให้มันตีนะไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาตีกูเฉยซะนี่
เฮ้ยพี่ ผมหมดแรงแล้วพี่
เออกูกูจะ อืมกูติดพิษ
นี่ เอา
มึงไม่ช่วยกูเลยแจ็คกูจะตาย
กูน้ำหมดว่ะ
ผมหมดแรงอ่ะ
สมหมดแรง
เอ้า
เอา
เอา
เกินไหนพี่ครับ
ทำไมตายอ่ะ
อืมตายดิมันติดพิษอะ
อืม เขาก็ติดเชื้ออยู่สี่สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์
เอาผมกระดูกหักแล้ววะเนี่ยขาหัก
เอ้า ดีสปาตรงนี้เลยเหรอ
แค่มันเกิดใกล้ๆเอาไปไปหาเมืองดีกว่าปะเสร็จแล้วเนี่ย
ไปไป
ครับยายังไงวะเนี่ย
ไปทางไหน ไปทางนี้ก็ได้ปะเดี๋ยวตรงไปเลย
เออไป
ทาง อยู่
มาแจ็คมา
อันไหนคือคาบยา
สวัสดีครับมึงยังครับมึงยังไม่ได้เก็บสมุนไพรมันจะครับยังไง
มันมึนเนาะ
เสียงผีอุ้ย ยี่ผีมันเดินลงมาจากเขา
แบนดิตใช้ใช้ผ้าใช้เศษผ้าสิบอัน นี่แน่ไอ้สัตว์นี่แน่
เกิดเกิดใหม่ห้าวเหลือเกิน
อืม
อืมหรือว่าเรา กูไม่ได้ใช้ซีที่เราใช้ปกติป่ะวะ
เมืองไงเลย เมืองเมืองข้างหน้ามีราคาปะล่ะ ใครไม่มือเปียงไว้เหี้ย
ไก่วะ
นี่ไงเมืองป่ะวะ เมืองปะเนี่ย อืม เดี๋ยวแต่กูที่กูอยากไปดู setting เซิร์ฟเก่าอะปรับ map อันไหนวะ
พี่รถเข็นของอะพี่
ขอรีเกมได้ปะกูอยากไปดู setting อันเก่าแล้วปรับอันไหนอะเพราะกูรู้สึกว่าเมืองมันเล็กปะ
ไม่รู้อะ ว้าย
ไม่กลัวต้องเป็นแค่แบบตึกชนบทหรือเปล่าอันเนี้ย
อืมไม่รู้
ยังไม่ถึงเมืองหรือเปล่าอุ๊ย
เนี่ยตามถนนมันมีเมืองอยู่นะไม่ใช่เมืองหมู่บ้าน
<coughs>
อ้า
มันล่มเลย
หน้ากูมืดเลยเย็ดแม่
ไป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 เดี๋ยวตาย
เฮ้ย
กูออกมาแล้วนะแจ็ค นี่เมืองใหญ่ปะมันจะมันเป็นเมืองใหญ่เลยอะ
อืมมี map มันอยู่ map หิมะแล้วน่ะ เหมือนมันเป็นระหว่างทางอะ เดี๋ยวนั้นมัน map หิมะแล้วนะ อันนี้มันคือ map เดิมที่เราเล่นใช่ไหม
ไม่รู้กูเดี๋ยวกูจะว่าเราว่าพวกกูอะเอา
นี่นี่นี่ต้องไปทาง
map เดิมที่เราเล่นมาเล่นหรือเปล่าไง
ก็ต้องไปทางนี้เนี่ยเออเนี่ย
เพราะไม่งั้นกูอยากกูอยากออกออกไปดู map ไงว่ากูใช้ map ไหนเล่นไงรอบที่แล้วอะจะได้ใช้ map เดียวกันว่ากูรู้สึกว่ามันเมืองมันใหญ่แล้วมันนี่ไง
ไม่เป็นไรอันนี้แหละ ช่างมัน
ข้าวโพด
สุ่มไป
ข้าวโพดเก็บได้ไหมเนี่ย
ลองเก็บดูมันจะมีอันที่เก็บได้กับอันที่เก็บไม่ได้อะ
กดกดแหลกเลย
ว่า
ไม่ได้สักอย่าง
น่าจะกูว่า layout map มันไม่ใช่เหมือนกับรอบนี้กูรู้สึกว่ารอบที่แล้วมันเป็นที่ราบส่วนใหญ่ <coughs> นี่ว่าภูเขาโลกาเนี่ย
อ้าวขาหัก อันนี้เข้าได้ไหมเนี่ย
ก็ได้ แต่จะเข้าเหรอ
ของเต็มอ่ะ
แต่ดูดิเนี่ยตัวนี้มันก็ไม่ใช่หมู่บ้านแบบกระปิดกระปอยอะรอบที่แล้วไม่น่าไม่ไม่ไม่มีแบบนี้
ซีเมนต์หนึ่งทิ้งไว้ก่อนละกันเนี่ยเต็ม
อ้าวทีเดียวนอกเลย
อ่ะ กูขอกูขอ remap ก่อนนะแป๊บนึง กูอยากไอ้นี่เอาเดิมดีกว่านี่มันไอ้นี่ว่ะเพราะมันห่างไกลความเจริญ ไปดู save ของเปียบ
เอา
มาดู save ไปเฉย อ๋อโอเคคนละ map จริงด้วยกูว่าละ